บุนบุนไปแล้วทุกคน เฮ้ยข้างหน้ามีเป็น จุด checkpoint หรือเปล่าเว้ยไงเช็ค checkpoint โอ้ มีเป็นรางรถไฟด้วยครับผมไปแล้วอู้เร็วมากโอ้โห เฮ้ยเกมอะไรครับเนี่ยหนุกมากเลย โอ้ภาพน่ารักมากเลยอุ้ยโดดได้ด้วย ไปแล้วทุกคนบุนบุนโอ้ล่วง <laughs> รถแรงเกินไปหน่อยนะล่วงเลย เราเกิดในป่า jungle นะ ฮึบโดดข้ามวิ่งโดดข้ามได้ด้วย โอ้ เกมน่ารักมากเลยครับผม ไปแล้ว ข้างหน้ามีเป็นลาวานะ โดดข้าม อ่าไม่ยากเท่าไหร่นะ ฮึบขึ้นตรงนี้ฮึบ <laughs> เอาติด <laughs> ติดซะงั้น โอเคได้อยู่ ไปแล้วทุกคน โอ้ได้อยู่นะ ฮึบโดดข้าม ฮึบอ้าว <laughs> เอา ล่วงเลย โอ้โห ผมสามารถกดหมุนได้หนึ่งครั้งนะไหนลองหมุนหน่อยสิ จะได้รางวัลเป็นอะไรก็ อ้าวได้เพชร ใกล้ถือว่าคุ้มนะ เอาตก กดโดดไม่ขึ้นน่ะ โอเคเอาใหม่นะ ฮึบกระโดดอ่าเป็นละเริ่มเป็นละ ฮึบ กระโดดอ่าผ่านละ ข้างหน้ามีเป็นลูกตุ้มนะ ก็มีเป็นลาวาด้วย สวัสดี อ้าว <laughs> ทักเขาแล้วก็ชนเองซะงั้น ไม่น่าเลยหลบ หลบทางนี้อ่าออกขวาอึ๊บโอเคได้อยู่จะได้ได้อยู่ได้อยู่ ฮึบโอเค วิลาวาหลบ โอ้ข้างหน้ามีเป็นลาวาด้วยครับผม โอเคผ่านได้ ไม่ยากเท่าไหร่ โอเค checkpoint กระโดดข้ามอึ๊บ วิลาง speed ไปแล้ว อ่าผ่านหนึ่ง โอเคผ่านสอง ขึ้นเนิน กระโดดอึ๊บอ่าเบรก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  วิลาวาเลี้ยวซ้ายโอเค เลี้ยวขวา อ่าสบายสบายนะด่านนี้อึ๊บลาวาโดดข้าม เบรกเบรกเบรก เบรกไม่อยู่ซะงั้น ล่วงเลยโอ้โห กระโดด อึ๊บกระโดด อึ๊บโอเค เกมน่ารักมากเลยครับผมน่ารักมาก โดด อึ๊บ ฮึบอุ้ย โดดหนึ่งโดดสอง ฮึบ ขวาซ้าย อึ๊บเบรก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  โอ้เกือบเบรกไม่อยู่นะ อุ้ยข้างหน้านี่เป็นบล็อก obsidian นี่นา เอ๋ฮึบ ออกทางนี้โอเค เลี้ยวซ้ายอึ๊บผ่านแล้วโอเค ฮึบโดดหนึ่งโดดสองเออเบรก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  ขึ้นข้างบนดีกว่านะผมว่าโอเคขึ้นได้ด้วย ไปแล้ว โอเค checkpoint ปึ๊บโดด ออกซ้าย โอเค checkpoint ผ่านแล้วอุ้ยทางหายทางหายทางหาย checkpoint กระโดด อ้าว <laughs> เอา โดดตกเฉยเลยครับผม ปึ๊บกระโดดโอเค ขึ้นรางรถไฟ กระโดด อุ้ย checkpoint เกือบลืม checkpoint โอเคโอเคโอเคฮึบฮึบฮึบ อ้าว เอาตกลาวาซะงั้นน่ะ ฮึบกระโดดหนึ่งสอง ฮึบ โอเคผ่านแล้วทุกคน อุ้ยข้างหน้าเป็นลาวานะ ค่อยๆไปดีกว่าครับผม ฮึบ checkpoint โอเค ผ่านแล้ว เออโอ้โหเกือบโดน โอเคสวย สวัสดีเพื่อน ฮึบเบรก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  ค่อยๆเลี้ยวดีกว่านะ ฮึบโดด หนึ่งสองโอเคผ่าน ขึ้นข้างบนดีกว่าเฮ้อ ข้างบนก็ไม่น่าขึ้น <laughs> เกือบโดนลาวาเมื่อกี้ โอเคผ่าน โดด อ้าว เบรกไม่เยอะ โอ้เกมน่ารักมากเลย ฮึบโดด โอเคโดดโอเคผ่านอยู่นะผมว่าได้อยู่นะ ฮึบโอเค อุ้ยลาวาฮึบ ซ้ายขวาโอเคผ่าน ข้างหน้านี้เป็นลาวาค่อยๆหมุนนะครับผม จะผ่านได้ไหมโอเคผ่านฮึบกระโดด ขวา ซ้ายโอเคขวาโอเค โอเค โดนลบโอเคโอ้ยเกือบลืม save ปึ๊บ ลงข้างๆปึ๊บ โอเค โหน่ารักกับเกมนี้เออ เบรกไม่อยู่ รถแรงมากครับผมตอนนี้เบรกไม่อยู่เลยนะ โดนหนึ่งสอง สามสี่โอเคผ่าน ข้างหน้านี้เป็นเขาวงกตนะครับผม กระโดด โอเคผ่านแล้ว โอ้ข้างหน้านี่ ยากเหมือนกันนะเนี่ยค่อยๆไปดีกว่าครับผม โอเคเลี้ยว ขวา ซ้าย อ้าว เอาเกือบผ่านแล้วเชียวโอเคเอาใหม่นะ โดด อุ้ยโดดแล้วลื่นด้วยนะต้องค่อยๆไปนะเมื่อกี้ผมรีบไปหน่อย เกือบเข้าเส้นชัยแล้วครับผม โอเค เราขับมาได้ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้ว ใกล้จะผ่านแล้วครับผม กระโดด โอเค ฮึบ save โอเค ไปแล้ว โอ้เร็วมาก กระโดด เย้ ผ่านแล้วทุกคน เข้าเส้นชัยนะ โอ้โห ผ่านแล้วครับผม โอ้ เกมมันมากเลยครับผม บุญบุญ โอเคครับผม ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย บุญบุญ บุญบุญ โอ้โห รถอย่างแรงครับผม โอ้ แรงมาก